ขี่ไปอีกพูนบนบนทางสามแยกบนอะนะคุณนะ
น้ำน้ำตัวนั้นหัน
บนทางสีเขาเมืองเฟืองฮะ
น้ำตัวมันยึงขึ้นนะแม่น้ำตัวนี้แหละ เขาคิดออกแล้ว
อืมอ่ะ
นี่แหละเขื่อนเชลนอง
เห็นและบอก
ยอดเขื่อนแล้วนี่
นี่แม่น อ้าคักอะไร
บ่จะไปตึกเบ็ดอันนี้อ่ะอยู่ยอด
อืม
เป็นอะไรเกินเสียละน้องของแกนี่
ตัวนั้นเด้ บ่ บ่จะไปตึกเบ็ดประดูฮะเด้
อ่า
นี่ รถ ไทยน่ะก็มานี่เด้
แม่นแสดงว่าฮอดแล้วนี่เขาลงอยู่นี่ก็ได้แมันบ่
เท่าไหร่นี่
แมันบ่ฮอดแล้วบ่เอ้ย
ฮอดอะไร
บ่ได้ไปต่อแล้วบ่
มันมันยังมีอีกบนมาอีก
ว่าบ่ได้บ่ได้ขี่รถไปทางใดเฮาไปต่อแล้วมีแต่เฮากลับนี่เนาะ เฮาสิลง
เออสิได้ย่างลงไปที่พูดพุ่นดีดีดี
นั่นแหละ
นี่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 เขายังสิจอดรถทางนั้นอยู่
เออ
เออจะได้เขาจอดรถ
นี่แม่นอ่าง
จอดอยู่ลุ่มเลยวะอยู่ไหน
อ่างน้ำ
อยู่เทิง
จอดแถวนี้แล้วมันไป
จอดถ่ายรูปอยู่นี่ก่อนบ่
สิไปเทิงวะไปบ่ได้ที่ไปได้วะ
ขึ้นไปได้นะ
เออจอดแถวนี้ไทยพวกแถวนี้ที่
เฮาย่างมันมันไกลแท้บ่อยู่พุ่นเฮาย่างไปก็ได้คันบ่ไกล
จอดถ่ายรูปแถวนี้ก่อนปะ กับมันกับบ่ได้มีอีหยังเฮาเฮาเบิ่งอยู่ลุ่มนี้ก็ได้เพราะว่าทางเทิงมันก็เป็นบ้านพักเป็นเป็นหลังเป็นหลังอันนี้ซื่อๆหั่นนะ
อ๋ออ๋อ โอเค โอ้ ลืม <laughs> อ่างน้ำตรง
มาลูกบอสได้ไหม เอากล่องหนู อันกล่องนี้จะลงซื้อเด้อ อันเป็นนะค่ะเป็นในส่วนของไอ้นี่นิตยสารแม่ของหนูนะ ลงนิตยสารค่ะ โอเค สวยงามค่ะ เดี๋ยวส่งเข้าอ่าให้ในส่วน
อาจจะไปก่อน
เมลเด้อสามสอง นิตยสารจ้ารอบนึงค่ะ
อ่างน้ำตรง เมืองเฟือง โอ้พุ่นอยู่พุ่นมันก็สิมีตูบเนาะ
มันมันจะเป็นจังซี่แหละไปอ้าย
ไตอันนี้ไป
เออแล้วก็จะให้
อันเด้
เออ
ตูบ
เหือ ให้ขี่เหือถีบ
ตูบอยู่น้ำ
โอเคเดี๋ยวส่งให้
โอ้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  ไปพุ่นบ่จ๊ะ
ฮะ
ไปพุ่นบ่ เอาสิถ่ายรูปมา ฮอดอ่างน้ำตรงแล้วเนาะ นี่ บรรยากาศ เนาะ พูนเลาะไปพุ่น อยู่นี่มันสิมีป่าเนาะ เขาจะเลี้ยงปลาในไว้เพราะแม่นปลาในเด้อ ปลาอย่างนี้ ปลาบูก็มี
ฮะ
ปลาบู
ใส่บ่มีนะผม
ฮันเด้ ตัวนั้นเด้
บ่แม่น
นี่เนาะ
บ่แม่น
จะมีปลาเนาะอีกนะ เนาะเฮาสิ เฮ็ด นี่ปลาเห็น เห็น นี่ปลา เนาะ บ่ฮู้ว่ามันปลาหยังเนาะ เนาะอยากให้รีวิวอยากให้บอกชื่อแน่เนาะไผฮู้เนาะ ปลาสีทองเนาะ นี่จานไปเขย่าเบิ่งนั่นจาน เขย่าเบิ่งดูเบิ่งนั่นหันแล่นมาเบิ่งพี่ เจ้าเจ้าเฮ็ดแนวนี้ดูหันเด้ งามอะเลย เนาะมันใช่ปลาเนาะ เบิ่งหาเสร็จ อ้าว โอ้เจ้าหน่อยของเขาหัก เนาะโอ้วิวงามหลายเนาะเมืองเฟืองเด้อพี่น้อง เมืองเฟือง แขวงเวียงจันทน์นั่นปะ พุ่นทางพุ่นกะ บ่ไปพุ่นบ่จะน้อย ไปไปพุ่นไป บ่อยากถ่ายรูปบ่ ถ่ายบ่อยู่นี่สิถ่ายให้